ดีมีแฮงครับ พี่น้องครับ แผนสอง
เอาหัวขึ้นไหม
แผนแรกพากันหว่านแหบ่ได้ครับ ไม้มันหลายโพดครับ เทิงหก เทิงหก เทิงลม
หญ้า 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 หัว หัวข่อยน่ะ
เทิงหก เทิงลมนี่แผนสองครับ สอนเอาเลยบัดนี้
ตางเลยบ่ ดึงไป
เอาดางตักเอาเลยบัดนี้
เห็นบ่ล่ะ เอ๊ะ ถึงเลขไว้ เอ๊ะ ขึ้นแล้วเดี๋ยว ขาขึ้นเนาะ จับขา
รุ่นสิได้บ่ครับ แผนสอง แผนสอง
จ้างเชือกจ้ะ ไอ้กุ้มซื้อเนี่ย 36 อ่ะ
เออ กูว่าอยู่บ้านกูสีคันๆ มา มันมีบักหอยคันอยู่ติ กูขาลงไปหว่านบาทหนึ่งพี่น้อง มันไม้หลายโพด น้ำก็เลิก หม่องทางหลังมาพี่นี่ น้ำท่วมหัวพอดีพี่น้อง หม่องนี้บ่ หม่องนี้พอยื้อได้อยู่นี่ นี่ผู้ขาหว่านอยู่แถวนี้ครับว่าหั่น น้ำท่วมหัวลิดเลยครับนี่ ทั้งลมเป็นอัน ไอ้ผักตบเน่าไว้ทางล่างยางไปนี่ บึ้มบึ้มขึ้นมาไหมครับ มันเลยห้าวบ่เข้า อันดินเป็นแปน พื้นเป็นแปนห้าวเข้าอยู่นี่ เอาลุ้นเบิ่งเพิ่นสิได้บ่ บาทแรก
โอ้ขาไม่ ไม่เพีย
เปิดแฮงๆ แน่ เพราะว่าได้ฟังนำแน่เลขไหม
687 669 687
โอ้ย 8 หาก็
87 ดิ
ข้างบน
โอ้ย 669 687 ใช่ป่ะ
อ๋อ เลขนี่มันอยู่สูงครับเด้
8 หา
รวยแล้วนะวันนี้
โอ้ย
687 ดิ
หามเอ้ย
มีแล้วบ่พี่น้อง ข้างล่าง 36 ข้างบน 687 พะนะพี่น้อง โอ้ เรียกเลี้ยงนี่แหละ
เออ มีกำลังใจสู้งานนะแม่เว้ย โอ้ย 7-8 งวดก็ใหญ่ มันกินกูเบิดทุกงวดเว้ย
89 ไว้เนาะ 89 เนาะ
ได้บ่พี่น้อง รุ่นเลขบ่ถือว่ารุ่นปลาเหนียว
จับหัวมุมมาใส่กันไว้
กลับมา 100 เหมือนเดิมอีกแล้วงวดหน้า
ผีหัวหล่อนยังได้มาตั๋วข่อยคักแต่ 55 เด้อพะนะ แล้วบอกอยู่หน้ารถไหม โอ้ย กูสิหลอกมึงขึ้นเด้อเบิ่ง กูบ่ไปเฮ็ดบุญข้อมึงดอก กูหลอกขึ้นคือกันล่ะวะ 455 พะนะ เอาอีหยังเป็นไผไปนั่น ที่ทางหลังผมอยู่ก่อน ปลาแล่นไปสิ
ไปยัง
ทางหลังเป็นคลองน้ำบุรุษไหม
เอาออกเลยเลยนี่
รุ่นพี่น้องได้ปะ
ไว้โจ๊ะ
ต้องใส่วิธีนี้ครับมันถึงจะได้ปลาหน่อยครับปลามันเข้า ฟัง
ยัง
50เนาะบ่ถึงจักโตเนาะ
นี่
โอ้ยแปดหาก็ต้องแปดหาเนาะ
เนี้ยเป็นสองป๋องอาจารย์นกคุมป๋องนึง ไม่มีใครถูก มีวันของเอ็น
ที่พ่อแหลมรุ่นเลขอยู่ฟังหมดครับ ปากบ่ได้ไอบ่ดังเลยเลขบ่ถืออะอีพ่อข่อยอะ <laughs> ปากก็สิบ่อยากเด้อบัดนี้
ผมบ่แทงแล้วผม หลายบาทโอ้ยไหลตัวนี้
โอ้โห
ไหน โอ้
มันแม่นปลาไหลบ่ล่ะเอา โอ้มันเอียนติ โอ้มันเอียนบ่
โอ้
ต้องเขียนพะนะ
แต่ตัวใหญ่แต่ตัวใหญ่ทำโตที่เพิ่นเอามาให้เอา
ไม่มีเดี๋ยว
มันเอียนหรือปลาไหลมันตัว
อะไรนะไปแล้วบ่เหรอ
น้อยปล่อยรถน่ะ มามามา อยู่นั่นน่ะขอ
ไหน
เบิ่งเด้อเอียนมีเกล็ดหรือบ่มีเกล็ด
เกี่ยวกับปลาไปกินนี่นะ ตอนนั้นรู้สึก
ตัวนั้นไง
เลขบ่ถือเมียใหม่ละแมงลงบ่บัดนี้
ไงเล่นลึกๆจนตื้นแล้วเลยนะ
ปัวได้เลย
เจ็บโดดดีลงเลยนะ
เดี๋ยวนะเจอหัวแล้วนะเมื่อกี้นะมุดลงไปนะตัว
มันงามเลยเนาะ
แต่มันเป็นผู้ยังไงเดี๋ยวนี้เอียนน่ะ
มันตัวไข่ปลาไหลแบบ
คือกันเลยมั้ย
ไข่
อันอยู่มือบักโจ้แม่นบ่
นี่มันออกไปกับผัก
ปอดแล้วบ่
เฮ้ยสิน้อยโพด
มันหมุนอยู่นี่นี่แหละ
เอามาจังได๋นี่พอข่อยว่าน้ำเลิกติพอ
บ่ขาดบ่ขาดบ่ขาด
ลอยน้ำเป็นบ่นั่นน่ะ
ซื้อมาอย่างดีเนาะ
นี่ว่าแล้ว
ไหนนี่แล้วล้อรุ่น
พอแหลมแล้วลอยขวมโอ้ ปลาตัวใหญ่ครับเนี่ย โอ้ ใหญ่ครับอีหลีจับอีหลีจับอีหลีจับอีหลีปลาตัวใหญ่ครับว่ะ
เป็นไงเลี้ยงบัว
ปลาตัวใหญ่อีหลีว่ะ
บ่บ่บ่
โอ้ย ปลาตัวใหญ่ครับว่ะ อ้าวใหญ่ครับใหญ่เนี่ยแท้
โอ้ พุ่งมาจนผมตื่นแล้ววันนี้เนาะ
ปลากำเอากำใส่อันกำใส่ผักกวาดเอาดังแหล่ไหม
ไปเข้าไปแล้ว
กูเหรอ
ใหญ่ครับว่าปลาเดี๋ยวเบิ่ง
ใหญ่เลยอะ
ปลาใหญ่อีหลีนี่รุ่นด้ามมีดเลยเนี่ยบ่มันเว้าเล่นเด้นี่ปลา
บอกตัวแขนแล้ว
ใหญ่ครับว่ะ
เนี่ยแขนบ่นี่
ได้ปลาคอตัวนึง
ถ้าปลาคอปนบุตรตัวนึงว่ะ
มันเอามันเข้าบ่ได้วะ
อันนี้นะ
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นไปไปไป
มองนั่นดิ
ลึกหัว
บาทเดียวเองแล้ว
ฮะพี่น้องในเอียนตัวบ่ใหญ่ผู้ขาหมื่นมาหั่นย่างหมื่นล้ม
มันออกกับพ่อชออีหลีแต่ว่ามันเป็นตัวกัน แต่ว่าที่ซื้อเขาบ่ซื้อ
คือบ่ต่อมานี่รถ
เขาว่าได้
โจ้คือบ่ต่ออุ้มนี่ฮะ
เป็นยา
ไม่ติ
มันลากออกบ่ได้
นี่จอยไปอยู่หลังผมพี่
ไปเอียนใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้อง ปลาไหลใหญ่ มันสิมาลงไปเอาฝั่งนี้พะนะบัดนี้
บอกแล้ว บอกแล้ว บอกเฒ่าแก่โลด มันบอกมันเนี่ย
เอาพาร้อยขวมน้ำ น้ำเพราะยางยากๆ นี่แหละ
เนี่ยจะโดดเอาอะ
เออ
ไอ้แกของเขาสองคนเจ็ด 29 อ่ะ ยังไม่รู้มันเก่านะ
เอาตรงไหนเนาะ นี่แหละ เดี๋ยวให้เขาไป แต่เนี้ยมาพี่ เจ้าอยู่ข้างบนนะ
มันนั่น มันบ่มีไม้ มีด้ามมันจับ คือจั่งอันสอนฮวกอยู่บ้านมันนั่นเฮ็ดยากนี่พี่น้องแบบนี้
เนี่ยจับอันนี้ไป
คันมีด้ามมันเฮ็ดง่าย
ว่าไปไหน นี่ นี่
หนีแล้ว ไม่ไหวแล้ว
อ้าว ต้องอีกคนนึง โอ้
บั้งแรกได้เอียนใหญ่แล้วอะ
อันนั้นเจ้าอยู่หัวหรือใช่น่ะ
15 มื้อมันก็มีอีกแล้ว
ไอ้น้อง อยู่หัวเนี่ย หัว มันมีคนมาจับให้ผมนะ
ไปยังอ้วนคือบ่ลงมาน่ะ
ก็ย่างมาดีๆ มันลึก ข่อยบ่ไปแล้ว
โอ้ย เฒ่าผีปอบเว้ย
เอาเนี่ยตัว
ลอยบ่เป็นติ
เดี๋ยวมาช่วย เดี๋ยวมาตั้งเอาไว้ เอา
ไม่ให้คนเฒ่าออกกำลังกายอะไร เออ ถ้าถืกเลขก็บ่ว่าจักคำเว้ย
ผมว่าบาทนี้ได้ปลาไหลเนาะ ผมว่า
เออ
เดี๋ยวตัวโจ้กดลงล่างเลย เดี๋ยว เดี๋ยวให้ตัวเดิน
บ่มีแฮงสอนติเลขบ่ถืกอะ
ไหน ไหนล่ะ
บ่ได้ เล่นเหงาอยู่ไปใจสั่นเนี่ย
เอากดเลยอะ กดลงตามถือเลย
เออ
เออ นั่นยังวะ
ไปได้นกขุมป๋องนึงนี่วะ
เดี๋ยว
โอ้ย ไฟก็บ่ถืกคือกัน มันก็บ่ถืกหายกัน
เอาแผลสองพี่น้อง บาทสอง บาทสอง สิได้บ่บ่ เนี่ยผักตบมันหลาย เวลาหว่านแห แหก็บ่ฮอดพื้นเลย แหบ่ได้ผลเลยล่ะ ถึงมันลมนะครับ ลมเป็นผักตบเน่าทั้งล่าง ย่างไว้จังซี่เป็นฟองฟูขึ้นมาเนี่ย
จับขอบไม่ขึ้น
เอาก้อนหินนี่นะคือลอยน้ำได้ปะ
ไปข้างนอกอะ เอา ยืนยกไม่ได้หรอก ฮะ เอา จับหัวไป หัวมุมนี้ไป เอา หัวมาพูดถึงไปเรื่อยข้างนอกหมดเลย
ฮะ
ข้างนอกอะมันติดตามนั่นน่ะ
ย่างลัดเข้ามาเลยหนัก
เดี๋ยววันนั้นเราไปแล้วน่ะ
ย่างลัดเข้ามาเลย
นะ รุ่นบาทสองพี่น้องสิได้บ่ ขอบคุณพี่น้องหลายครับ คลิปนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ